สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
ใครที่หน้าล็อบบี้กระตุกนะครับทำตามนี้หายทุกคนนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหน้าล็อบบี้ของผมเนี่ยกระตุกมากๆนะครับผมดูซิสมมติผมไปที่ร้านค้าใช่ไหมมันยังกระตุกทุกคนมันช้ามากๆนะซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนพออัปเดตใหม่ก็เป็นเหมือนกันเลยนะสำหรับใครที่เป็นตามนะครับผมก็สามารถบอกกันได้นะส่วนผมจะมาบอกวิธีแก้แล้วกันว่าทำยังไงให้มันหายกระตุกนะครับทุกคนก็สมมติมันเริ่มหน้าอย่างนี้ใช่ไหมให้คุณกดไปที่ตั้งค่านะครับหลังจากนั้นคุณกด logout เลยนะครับผม logout ออกมาเสร็จปุ๊บนะครับก็รอสักหนึ่งเพราะว่ามันกระตุกมากๆจริงๆนะหลังจากนั้นนะครับให้คุณล็อกอินกลับไปเหมือนเดิมนะสมมติใครล็อกอินที่ Garena ก็ล็อกอิน Garena ไปเลยครับล็อกอินที่ Facebook ก็ล็อกอินเข้า Facebook ไปเลยนะพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมพยายามจะไม่ตัดนะทุกคนจะได้เห็นว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับโอเคเราก็กดกากบาทไปก่อนเลยนะครับทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันจะไม่ค่อยกระตุกแล้วน่าถ้าสังเกตยังไงใช่ไหมไปที่ร้านค้าผมตอนแรกมันจะกระตุกใช่ไหมเวลาผมเลื่อนแต่ว่าตอนนี้ หายทุกคนนะครับ60 frame rate เหมือนเดิมนะครับสมมติใครเป็นอีกก็แค่ออกเข้าใหม่แล้วก็ทำเหมือนผมนะออกเข้าไป logout แล้วก็ login กลับเข้าใหม่แค่นี้ก็จะหายแล้วนะสำหรับใครที่ทำตามแล้วหายตามผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะอยากจะบอกนะว่าไม่ว่าจะเป็น iPhone 16 iPhone 15 หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์ตัวท็อปๆทั้งหลายที่เล่นเกมโหดๆตอนนี้เนี่ยเจอแบบนี้เนี่ยก็กระตุกเหมือนกันหมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะบั๊กหรือว่าอะไรนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อันนี้ไม่แน่ใจแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สนใจเติมเกมนะครับเติมเกมทักเพจเทนกูที่ช็อปได้เลยนะครับเติมเองกับมือเอากำไรถูกมากนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันผมบ๊ายบายเจอกันฮะ